มาตรวจสอบ แต่เป็นสภาคองเกรสของสหรัฐที่ออกหน้ามาสอบสวนโดยตรง หมายเรียกจากสภาคองเกรสถูกส่งไปถึงคีธ เก็บ และเจ้าของแอปตัวกลาง สองคนหลังยังพอรับมือได้ ด้วยประสบการณ์ในตลาดทุนทำให้รู้วิธีรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ แต่คีธกลับลำบาก เขาไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน ไม่รู้จะรับมือกับกับดักที่สมาชิกสภาคองเกรสวางไว้ในคำถามอย่างไร สิ่งสำคัญกว่านั้นคือ มันอาจทำให้ความน่าเชื่อถือของเขาพังทลาย จริง ๆ แล้วสภาคองเกรสแค่อยากรู้ที่มาที่ไป และเหตุผลที่คีธมอง GameStop ในแง่ดี แต่คนที่ติดตามข่าวไม่ได้คิดแบบนั้น เมื่อคีธถูกเรียกตัวไปที่สภาคองเกรส อีกไม่นานคงต้องเผชิญหน้ากับประธานาธิบดี นี่คงเป็นความผิดใหญ่หลวงถึงขั้นประหารชีวิต หลังจากสื่อปรุงแต่งและบิดเบือนเรื่องราว ทุกคนก็เชื่อว่าคีธเป็นคนหลอกลวง เป็นคนทรยศต่อนักลงทุนรายย่อย แต่เพื่อนนักลงทุนของคีธยังคงมีน้ำใจ ช่วยเขาเตรียมตัวรับมือกับสภาคองเกรสยันข้ามคืน แต่พอถึงเวลาจริงที่ต้องเผชิญหน้ากับสภาคองเกรส สมองของ